เดินมาทางนี้เลยครับ คุณหมอ มาทางนี้เลย เดินมาเลย ไปที่โต๊ะวาย เขาตั้งโต๊ะวายไปแล้ว ตรงมาเลยครับ เดินเลยผมไปเลย เดินได้อ้าว ได้เลยไปเลยครับ
อ๋อนี่เขาจะตั้งโต๊ะไว้
อ้าว โอเค two two chair ครับเนี่ย ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วนะครับ เรากำลังจะมารอชม พระอาทิตย์ดวงนี้ตกดินนะครับ โดยขณะที่พระอาทิตย์ตกดิน เฮ้ยวิมาดิ เราก็จะมี ไวน์นะครับ ไว้ต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับ
ยูทูบเบอร์ถ่ายก่อน
ท่านผู้มีเกียรติ ชี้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 นี่ ชิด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  ชิดชิดชิด เดี๋ยวกลายเป็นซีดยุ่งเลยมึงเอ้ย
หนูกระทบไปดังเลยนะอาจารย์
เออ
Happy birthday
เออ
Happy birthday to you เจ้าภาพอยู่ข้างหลัง
Happy birthday Happy birthday
เดี๋ยวขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบเจ้าภาพมาแล้วครับเอ้า หนึ่งสอง
พี่น้องทุกท่านนะครับ
เอายางขออีกรอบหนึ่งสองสาม
มามา
เอาเลยขออีกรอบครับ
ความรุนแรงมันมากใช่ไหม
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เย้ เอาครับอ้าวสุขสันต์นะสุขภาพแข็งแรงนะพี่บี
ขอให้แข็งตลอดไป อย่าได้ ไม่แข็ง
อะไรนะ
ขอน้
ขอน้ำ เดี๋ยวนะ
เอาเอาเป็นขวด เป็นขวด
อันนี้มีปัญหา
ถึงไม่แข็งก็ขอให้ตึงตลอดไป
อะไรตึง
หูตึง
ชีสหรือเกลือ
อ่ะกินน้ำดื่มนั่งนี่แล้วดื่มน้ำ
Is a cheese or is a เกลือ
นี่ นี่ดูดู ดูดูชุดนั้นก็พาเลทเว้ย เดินพาเลทเดินพาเลท
เออ เดินพาเหรดไล่
จงกรมจงกรม
อ่ะอยู่กินน้ำก่อน
มาแล้ว
ก็มันเราคอแห้งกันไง
ก็ขอมันแห้ง
มัน โอ้โห ก็คอมันแห้งตั้งแต่ที่เธอทิ้งไป โอเคไหม ไปหน่อยไหม
มาเอาขอนั่งหน่อย
ได้เพลงละประโยค
นั่งรอ รอเก้าอี้รอแสงอยู่
รอแสงพระอาทิตย์ตกนะครับเนี่ย ยังไม่ตกเลยครับท่านผู้ชม ขาดดียังไม่ตกเราก็รอให้มันตก
เอาหันหน้ากล้องหน่อยครับ
อาหันหน้าไปทางนี้หน่อยค่ะ
จะส่งในกลุ่ม
ไม่ต้องไปอยู่ข้างหลัง
อ้าวพี่ พี่ดูกล้องหน่อยอ่าอ่า
อ้าวโอเคเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
พี่บีจัดการด้วย
โอเค
แจก
Happy birthday Happy birthday to you. ไม่จบจนกว่าจะเป่าเค้ก